สวัสดีครับพี่ๆที่ก็มาติดตามคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกก็จะนำพระท่ากระดาน แห่งกรุวัดต้นลำไยนะครับ ที่สร้างจากเนื้อตะกั่วเก่าจากถ้ำลั่นทมที่อยู่ร่วมยุคร่วมสมัยกับพระท่ากระดานกรุเก่า ซึ่งก็สามารถอนุมานไปได้ว่าเป็นเนื้อเดียวกันที่ ชาวบ้านท้องถิ่นเขาจะเชื่อว่าพระรุ่นนี้มวลสารนะครับพระฤาษีตาไฟผู้สร้างพระท่ากระดานยุคแรกนั้นได้อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้แล้วนะครับได้อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้แล้วอันนี้เป็นความเชื่อของคนในท้องถิ่นเขาเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเขาเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตามที่ผมกล่าวไว้หลายคลิปว่านะครับการก่อสร้างเนี่ยเอ้ยการสร้างนะครับ <laughs> ไม่ใช่ก่อสร้างการสร้างเนี่ยวัดต้นลำไยได้นำเนื้อตะกั่วเก่านี้มานะครับนำตะกั่วเก่านี้มาแล้วมาปั๊มเป็นพระในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ส่วนพิธีกรรมในการปลุกเสกคลิปก่อนผมได้เล่าไว้แล้วและทุกคลิปผมก็เคยเล่าไว้แล้วนะครับพี่ ว่ามีใครอธิษฐานจิตปลุกเสกบ้างและเนื้อหามวลสารเป็นอย่างไรนะครับวิธีดูนะครับดูอย่างไรนะครับพี่ๆนะครับวิธีดูดูอย่างไรผมก็เคยเคยกล่าวไว้แล้วนะครับหลายๆคลิปก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับหรือเพื่อความชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับเพราะว่าอ่าคลิปก่อนคลิปล่าสุดมีคนเช่าบูชาไปแล้วนะครับมีคนเช่าบูชาไปแล้วก็ก็ไม่เป็นไรนะครับองค์นี้มาใหม่ตามที่ผมกล่าวไว้ทุกคลิปว่าหากได้มาใหม่ก็จะนำมาเล่าให้พี่ๆฟังกันนะครับ ถึงไม่ได้เช่าบูชาแต่ว่าเพียงแค่ได้เข้ามาดูผมเชื่อว่าได้ดูพระแท้ทุกวันนะครับดูพระแท้ทุกวันดูเนื้อหามวลสารเก่าทุกวันเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องอ่าเกิดความหลงไหลนี่แหละนะ <laughs> นะครับดูทุกวันต้องชอบแหละใช่ไหมครับพี่ๆนะนะครับ ด้านนี่ครับด้านท้ายเนี่ยครับด้วยเป็นท้ายด้านฐานพระนะครับถ้าเป็นอย่างนี้แท้เลยนะครับก็คือมีเดือยนะครับลักษณะบล็อกแรกเนี่ยเดือยจะชัดเจนมากนะครับ นะครับพี่ๆดูใกล้ๆนะครับกล้องผมก็อาจจะสั่นหน่อยนะครับ ไม่ใช่กล้องสั่นมือผมสั่นนะครับ เนื้อพระเนี่ยจะเป็นเนื้อตะกั่วเก่าเราจะเห็นสนิมแดงนะครับเราจะเห็นสนิมแดงก็นี่คือสนิมแดงจากเนื้อตะกั่วนมเก่านะครับที่ทางวัดได้นำมาปั๊มนี่นี่แหละครับคือตะกั่วสนิมแดงนะครับพี่ๆนะครับ ดูครับนี่คือสนิมแดงนะครับดูครับดูดูนี่คือสนิมแดงที่ติดมากับตะกั่วนมแล้วทางวัดต้นลำไยได้นำมาปั๊มเป็นพระนะครับอ่าพี่ๆดูนะครับ นี่ครับ ดูพระพักตร์ของพระนะครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับ คือเราจะเห็นสนิมแดงนี่ขึ้นเต็มแก้มของพระเลยนะครับ นะครับตรงรอยตัดตรงนี้นะครับเราจะเห็นคราบไข่นะครับคราบไข่ที่ฝังแน่นอยู่ในเนื้อพระเมื่อครั้งเป็นตะกั่วนมนะครับแล้วพอปั๊มตัดออกมาก็พอปั๊มเป็นพระเนี่ยก็จะติดเนื้อพระมาด้วยนะครับ นะครับอันนี้เป็นบล็อกแรกนิยมหลังทุบเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นบล็อกแรกนิยมหลังทุบเป็นพิมพ์ใหญ่ อาจการสร้างเนี่ยจะมีสามพิมพ์พิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์เล็กนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมผมเป็นคนที่มีความชอบส่วนตัวอยู่แล้วผมก็เลยนำมาเฉพาะพิมพ์ใหญ่ส่วนใหญ่ที่ผมนำมาก็จะนำเฉพาะพิมพ์ใหญ่ <laughs> เพราะว่าก็คือผม ชอบส่วนตัวด้วยนะครับอ่าก็ก็เลยชอบแต่พิมพ์ใหญ่เพราะว่าดูแล้วมีลักษณะที่คล้ายกับพระกูเก่าอย่างมากนะครับคล้ายพระกูเก่าอย่างมากแล้วก็เป็นรูปทรงพระปฏิมานะครับก็คือเป็นปางมารวิชัย นะครับความหมายก็คือเป็นปางชนะมารอยู่แล้วก็ผมคือทุกอย่างมีความหมายด้วยนะครับตามที่ผมบอกว่ามันก็คือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมเลยก็ว่าได้ของสำหรับพระท่ากระดานนะครับเนื่องจากมีความเก่าแก่เก่าแก่ที่เนื้อหามวลสารนะครับเก่าแก่ที่เนื้อหามวลสารแล้วได้รับการถ่ายทอดนะครับพุทธศิลป์โดยเป็นพระท่ากระดานเกตเกตคดให้เสมือนกับอาการสร้างเนี่ยให้เสมือนกับพระกูเก่านะครับผมเชื่อได้ว่าเป็นถือได้ว่าเป็นการสืบสานวัฒนธรรมด้วยนะครับสืบสาน พุทธศิลป์ของพระท่ากระดานให้คงอยู่ตลอดไปนะครับอันนี้ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะผมมีความชอบและชื่นชอบและผมเชื่ออย่างนั้นว่าทางวัดต้นลำไยที่ทางวัดต้นลำไยที่ได้สานต่อมานำรูปแบบพระแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่า ต้องการสืบสานวัฒนธรรมต้องการสืบสานพุทธศิลป์ของพระท่ากระดานใช่ไหมครับอ่า อาจจะปั๊มเป็นอย่างอื่นก็ได้แต่ไม่ปั๊มนะครับต้องปั๊มเป็นพระท่ากระดานนะครับเนื่องจากมีมนต์เสน่ห์มีมนต์ขลังในตัวอันนี้ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับพี่ๆนะใครมีข้อคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับส่วนผมผมเชื่ออย่างนั้นนะครับจมูกไม่ได้บิ่นนะครับอ่าจมูกเป็นแค่รอยสีอ่าสีขาวเฉยๆนะครับเป็นรอยคราบไขนะครับพระองค์นี้สวยงามมากสมบูรณ์มากนะครับสวยจัดเต็มฟอร์มนะครับเป็นพระสวยที่ผมได้เลือกเช่ามาแล้วนำมาเปิดแบ่งปันต่อในคลิปนะครับ นะครับ ไม่ไม่ไม่ได้บิ่นนะครับพี่ๆอาจจะเห็นรอยขาวๆเฉยๆแต่ว่าไม่ได้บิ่นนะครับดูครับสนิมแดงนี่จัดจ้านมากเลยนะครับพี่ๆดูนะครับ โอ้โหนะครับนี่คือสนิมแดงนี่คือเสน่ห์ของพระนะครับ ตามความเชื่อเนี่ยเขาก็จะเชื่อกันมาแต่แต่นมนานแล้วนะครับว่าพระท่ากระดานมีฤทธิ์นะครับเป็นพระที่มีฤทธิ์ในตัวเนื่องจากผู้ที่ได้ปลุกเสกไว้ครั้งแรกนั้นนะครับคือพระฤาษีตาไฟนะครับที่ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้นะครับแล้วก็ อ่าเป็นตะกั่วที่ผ่านการระยะเวลานะครับก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งเป็นเนื้อหามวลสารที่ที่ทรงคุณค่านะครับทรงคุณค่าอย่างยิ่งนะครับณปัจจุบันนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมเชื่อได้ว่าไม่มีพระท่ากระดานยุคใหม่นะครับตามที่ผมเคยเล่าแล้วล่ะว่าไม่มีพระท่ากระดานยุคใหม่ที่จะสร้างได้ยิ่งใหญ่ เท่าวัดต้นลำไยอีกแล้วนะครับแต่ย้ำว่าเป็นเป็นยุคใหม่นะครับไม่มีที่ไหนสร้างได้เท่าวัดต้นลำไยอีกแล้วสำหรับพระท่ากระดานนะครับดูครับพี่ๆนะครับดูครับนี่คือความสวยงามคาบไขเนี่ยคาบไขกับสนิมแดงขึ้นทับกันแบบ เป็นชั้นเป็นชั้นซ้อนกันแบบนะครับ ทับไปทับมาจริงๆนะครับดูครับอ่าเห็นไหมครับพี่ๆนี่คือด้านหลังนะครับนี่คือด้านหลังนะครับอย่าฝ่าไล่ตานะครับมือผมสั่น <laughs> นะครับ เนี่ยถ้าชอบพี่ๆสามารถทักกันเข้ามาได้ตามเบอร์โทรติดต่อนะครับตามเบอร์โทรติดต่อของผมได้นะครับผมก็มีเบอร์เดียวนะครับ หากชอบก็เนี่ยก็ทักกันเข้ามาได้หรือมาขอดูพระเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลักหลักง่ายๆนะครับในการดูพระรุ่นนี้นะครับถามว่ามีเก๊ไหมเป็นพระที่มีเก๊เนื่องจากมีค่านิยมที่สูงนะครับหายากนะครับต้นทุนผมก็องค์นี้พันหนึ่งพันบาทแล้ว <laughs> นะครับแล้วก็เป็นพระที่ มีราคาสูงนะครับและมีของเก๊นะครับแต่เราจะดูง่ายๆครับดูที่ฐานพระนะครับฐานพระเนี่ยเราจะเห็นเดือยนะครับเราจะเห็นเดือยตรงนี้นะครับอ่าเป็นตะปุ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับอาจจะคล้ายๆเดือยนะครับนี่ครับให้ดูตรงนี้นะครับและดูพิมพ์พระนะครับพิมพ์พระถ้าพิมพ์ใหญ่ต้องเป็นพิมพ์อย่างนี้ดู ดูตาเปล่าก็รู้นะครับดูแค่เนื้อก็รู้แล้วนะครับเพราะว่าของเก๊เนี่ยเนื้อเขายังทำไม่ได้นะครับ เนื่องจากบล็อกแรกเนี่ยเป็นตะกั่วเก่าที่นำมาปั๊มจากถ้ำลั่นทมปัจจุบันถ้ำลั่นทม ถูกน้ำท่วมแล้วนะครับถูกน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ท่วมไป เรียบร้อยแล้วจึงไม่มีโอกาสที่จะได้นำเนื้อตะกั่วเก่ามาปั๊มอีกนะครับอ่าอันนี้คือ เนี่ยครับนี่คือแบบสิ่งที่ทรงคุณค่าอย่างมากเนื่องจากเนื้อหามวลสารเป็นเนื้อหามวลสารเก่านะครับพี่ๆนะครับ พุทธคุณนั้นตามความเชื่อเขาก็จะเชื่อว่าเป็นพระที่มีพุทธคุณด้านอยู่ยงคงกระพันนะครับพระท่ากระดานนี่จะเป็นพุทธคุณนั้นอยู่ยงคงกระพันนะอันนี้อันนี้มันก็แล้วแล้วแล้วแต่ความเชื่อนะครับพี่ๆอันนี้มันแล้วแต่ความเชื่อนะครับส่วนผู้ที่ใช้พกพาอาราธนาติดตัวเนี่ยก็ตามที่ผมกล่าวนะครับเนาะเกศบิดตาแดงนะครับแม่เป็นพระที่มีฤทธิ์ในตัวนะครับนะครับต้องห้อยและเช่าบูชาเท่านั้นถึงจะหลงไหลในอ่าเสน่ห์ของพระชุดนี้นะครับพี่ๆอ่านะครับอันนี้ผมให้ดูอ่าพุทธลักษณะนะครับพุทธศิลป์โดยคร่าวๆนะครับแต่ถ้าชอบเนี่ยก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆตามที่ผมให้เบอร์โทรติดต่อไว้นะครับ อ่านะครับพี่ๆ อันนี้เรามาเจอกันสั้นๆนะครับพี่ๆนะครับอ่าวันนี้นะครับวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับหากชอบก็อย่าลืมทักกันเข้ามาได้นะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปดนะครับผมก็เป็นอ่าถือว่าเป็นตัวแทนของวัดต้นลำไยนะครับเป็นผู้ที่ชอบเป็นผู้ที่สะสมด้วยคนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่นำมาเปิดแบ่งปันนะครับก็สามารถทักกันเข้ามาพูดคุยก็ได้นะครับพูดคุยกันมีข้อมูลมีอะไรก็นำมาแชร์กันนะครับเพื่อเผยแพร่บารมีของพระชุดนี้นะครับผมเชื่อได้ว่าอีกไม่นานนะครับก็จะมีผู้ที่นิยมเพิ่มมากขึ้นและราคาค่านิยมก็ต้องสูงขึ้นตามการที่พระเนี่ยหายากนะครับเนี่ยมีประเด็นเดียวเลยคือหายากนะครับ <laughs> นะครับโอเคครับพี่ๆโอเคนะครับวันนี้เจอกันเท่านี้นะครับหากชอบก็อย่าลืมทักกันเข้ามาผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกสวัสดีครับ